สวัสดีค่ะ ผู้มีปัญญาทุกท่าน วันนี้ยายบุญก็จะมาพูดเกี่ยวกับ การเรียนรู้ตัวเอง การปฏิบัติธรรมนะคะ การปฏิบัติธรรมนั้นมีหลายรูปแบบมากเลย มีหลายรูปแบบมากเลย แต่เราเองจะต้องรู้จักตัวเองก่อนนะคะ โดยปกติมนุษย์เราบนโลกนี้จะเรียนรู้ภายนอก จะเรียนรู้ภายนอกว่าเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ เมื่อเอะใจหรือว่าปรารถนาสิ่งที่เหนือกว่า ด้วยประสบการณ์ของเราต้องการ แล้วก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ความสุขมันอยู่ที่ไหน นี่ มันอาจจะเริ่มหลายหลายเรื่อง หลายหลายเหตุการณ์ หลายหลายคำถาม ที่ทำให้เราเอะใจนะคะ หันมาศึกษาเรื่องอื่น เปลี่ยนเรื่องที่จะสนใจ เมื่อไรก็ตามที่เรามีคำถาม เราก็ต้องแสวงหาคำตอบใช่ไหมคะ ทีนี้ในเรื่องของความจริง มันก็มีหลายเรื่อง หลายชั้น หลายระดับ ตั้งแต่กาย กายภายนอกที่เรามองเห็น หูตาจมูกปากลิ้น เราสัมผัสด้วยร่างกายภายนอก แต่มันจะมีอีกระดับหนึ่ง ที่สำคัญคือ ครูบาอาจารย์ท่านพูดเรื่องของใจ ความพอใจ ความไม่พอใจ ความรู้สึกโกรธ ความจำ นะคะ ตัวนั้นมันเป็นนาม มันไม่มีรูปร่าง เราจะต้องมองด้วยใจ เราจะต้องเห็นความรู้สึกของเรา เห็นความคิดของเรา เห็นความจำของเรา นั่นหมายความว่าเราจะต้องใช้ใจดู มันจึงจะเห็นจริง แต่ถ้าเราใช้แค่หู ดูแค่ตา แล้วก็คิดว่านั่นใช่ คนนี้พูดถูก คนนี้พูดไม่รู้เรื่อง คนนี้ไร้สาระอะไรก็แล้วแต่ที่เราตัดสินจากประสบการณ์ความจำที่เราจำไว้ มันจึงทำให้เราฟังไม่รู้เรื่องนะคะ เหมือนว่าคนที่พูดบ้าไปเลย อะไรมันไม่มี อะไรมันมี อะไรมันหลง อะไรมันใช่ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องความรู้สึก ความคิด ความจำ คนผู้นั้นจะฟังเข้าใจได้ก็ต่อเมื่อ คุณเห็นความคิดของตัวคุณเอง คุณเห็นความรู้สึกที่มันกดดัน มันห่วง มันห่วง มันอาลัย มันกังวล แล้วเห็นความคิดที่มันเกิดขึ้น นะคะ เพราะนั้น การที่เราจะไปสู่เป้าหมายพ้นทุกข์ได้ เราจะต้องสังเกตตัวเองว่าตอนนี้เราอยู่ในระดับไหน ถ้าพูดเรื่องสัมผัสด้วยกายเราเข้าใจแล้ว เราเห็นแล้ว เรายอมรับได้แล้ว ว่าร่างกายนี้ต้องสลายไป เราต้องหาที่พึ่งใหม่ คือที่พึ่งทางใจ นะคะ การที่เราจะหาที่พึ่งทางใจได้ เราฟังครูบาอาจารย์ท่านพูดหลายๆคนหลายๆเรื่อง เกี่ยวกับใจนั้น เราก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องใจ ว่ามันคิดอะไร มันทันไหม มันทันความคิดไหม นะคะ ถ้าเราไม่ทัน ถ้าเรายังไม่เห็น บางทีเราตั้งใจดูมันจะไม่เห็น เพราะว่านั่นเรายังไม่มี สติตั้งมั่นพอ เหมือนน้ำที่ขุ่น ความคิดเป็นปลา เหมือนเราไม่เห็นอะไรเลย เห็นเฉพาะน้ำ อืม เห็นเป็นน้ำ แต่แท้จริงนั้นน้ำมันขุ่น น้ำมันขุ่นนะคะ เราถึงไม่เห็นปลา เราจึงไม่เห็นความคิด เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านจึงมีกุศโลบายหลายๆแบบตามจริตของเรา ถ้าเรายังมีการมีงาน เราก็ดูกายเคลื่อนไหวทำการทำงาน นะคะ บางคนก็ให้ดูจิตดูความคิด ถ้ามันไม่เห็น ทั้งๆที่เราชอบ เราชอบคิด แต่เวลาจะดูมันมันไม่เห็น นั่นแสดงว่าเรายังไม่นิ่งพอ เราต้องใช้กุศโลบายอย่างอื่น เราต้องอยู่กับตัวเอง เพราะตามปกติเราอยู่ข้างนอก เราเห็นข้างนอก เราดูข้างนอกใช่ไหมคะ พอจะมาดูใจมาดูความคิด มันไม่เห็น เราก็ต้องใช้วิธีการอย่างอื่นมาช่วย หางานให้ใจมันทำ ให้มันอยู่กับเราก่อน ศึกษาวิธีการปฏิบัติ ซึ่งมีหลายรูปแบบมาก ในการที่จะให้เรานิ่งอยู่กับตัวเอง เมื่อเห็นความคิดแล้ว ให้รู้ว่าคิด บางทีเราเบื่อ เราอยากจะไปทางลัด เราต้องฝึกทิ้ง ฝึกไม่เอา ฝึกปล่อยวางความคิด นั่นก็คือทิ้งความคิด หยุดคิดนั่นแหละค่ะ มาอยู่กับตัวเอง การที่อยู่กับตัวเอง รู้ตัวเอง เห็นตัวเอง อยู่กับจริตนั้น มันยังไม่ได้เกิดปัญญานะคะ มันจะเป็นการหลงซ้อนหลงเข้าไปอีก
ระวัง
นะ การที่มันจะเกิดปัญญาได้ มันต้องทำให้เรา รู้ต้นสายปลายเหตุ ได้ข้อสรุปของเราว่า อ๋อ มันไม่ได้มีอะไรเลย แท้จริงมันเกิดขึ้นเพราะเราคิด หรือมันไม่ได้เป็นเหมือนเราคิด หรือมันเกิดมันดับ หรือมันไม่เที่ยง หรือมันก็เป็นแบบนั้นเราบังคับไม่ได้ มันจะต้องเป็นสัจธรรม ที่พระพุทธเจ้าท่านท่านกล่าวไว้ ท่านสอนไว้ ซึ่งเราจะต้องเห็นด้วยตัวเราเอง
ก่อนพูดต่อยายบุญก็ขอทบทวนนิดนึงนะคะ
มีอะไรยึดสิ่งนั้น มีอะไรไม่สบายใจ ลำบากใจ ห่วงใยกังวล นั่นคือสิ่งที่เรายึดแล้ว ให้เรารู้ว่านั่นแหละคือสิ่งที่เรายึด ให้ตามดูว่ามันเกิดจากอะไร อันนี้สำหรับผู้ที่เป็น คนชอบคิดนะคะ จริตตรงตามยาย คือนิ่งไม่ได้น่ะ เป็นคนนิ่งไม่ได้ ชอบคิด เบื่อความคิดอยากทิ้งความคิด อยากปล่อยวางความคิด การที่เราจะปล่อยวางมันได้ เราต้องอยู่กับตัวเอง เพราะเราชิน กับการเห็นภายนอก รู้ภายนอก ทีนี้เราจะมาดูตัวเองรู้ตัวเอง โดยให้มันนิ่งก่อน เพราะที่มันไม่เห็นความคิด ไม่เห็นต้นตอ ก็เพราะเราไม่นิ่ง เราจึงเห็นมันไม่ได้ จิตนี่มันเหมือนน้ำที่ขุ่น ความคิดมันเหมือนปลา เราอยากจะเห็นปลา เราต้องนิ่งก่อน ให้ไปค้นคว้ากุศโลบายที่จะทำให้จิตนิ่งนะคะ แล้วเราก็เอามาใช้ และมาฟังยายบุญต่อ เมื่อได้ข้อสรุป ที่พระพุทธเจ้าท่านสรุปไว้ เห็นอะไรเกิดขึ้น เห็นอะไรดับไป เราจะเห็นความมีความไม่มีของความคิด เห็นความเกิดความดับของความคิด ความไม่เที่ยงของความคิด ความ บังคับมันไม่ได้ ทีนี้เราจึงจะตามตามต่อไปถึงเหตุปัจจัยที่ทำให้เราคิด นั่นก็คือความจำ ความจำเนี่ยในทุกๆเรื่องที่เราจำ ซึ่งเป็นการสรุปว่า มันดีมันชั่ว มันใช่มันไม่ใช่ มันถูกมันไม่ถูก ซึ่งเป็นข้อสรุปคู่กัน กว่าที่เราจะได้ข้อสรุปนี้ มันต้องผ่าน การสะสมประสบการณ์มาตั้งแต่เล็กเลยนะคะ กว่าที่จะสรุปว่าดี ตามความคิดของเรา ดีของธรรมะ เราจะเริ่มตั้งแต่กราบไหว้ นิ่งสงบ นั่นคือสิ่งที่เราจำมา เราจำมาเราจึงสรุปว่าใช่ว่าไม่ใช่ เราจึงมาสรุปครูบาอาจารย์ของเราว่า คนนี้ใช่ คนนี้ไม่ใช่ เทศแบบนี้ใช่ เทศนี้แบบนี้ไม่ใช่ บุคลิกแบบนี้ใช่ บุคลิกแบบนี้ไม่ใช่ แต่งตัวแบบนี้ใช่ แต่งตัวแบบนี้ไม่ใช่ จริงๆแล้ว ถ้าเราเห็นต้นตอจากเราสะสมความจำไว้ มันจะทำให้เราเข้าใจทั้งหมด มันไม่มีอะไรเลย มันเป็นข้อสรุปที่เราจำมาแค่นั้นเอง เราจึงจะไม่ติดละทีนี้ เมื่อเราเห็นความจริง เราจะไม่ติดอะไรเลย มันจะทำให้เราหยุดแสวงหาคำตอบ วันนี้ยายบุญคงแบ่งปันแค่นี้ สวัสดีค่ะ